ชัดมาก นี่คือกล้องติดรถยนต์ความละเอียด 2K ราคา 1,200 นิดๆจาก Hikvision แบรนด์ที่ทำกล้องวงจรปิดชื่อดังที่เห็นกันอยู่ในประเทศไทยนี่เอง กลางวันภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยครับ คมชัด สีสันสดใส แนวนอนกว้าง 103 องศา แนวทแยงกว้าง 122 องศา กลางคืนก็เก็บภาพได้ดี ภาพไม่ย้วย frame rate 60 ไฟถนนไม่กระพริบ ภาพสว่างเพราะเขามีรูรับแสงใหญ่ถึง f 1.55 เพื่อนๆลองดูสิครับ เลขทะเบียนนี่เห็นชัดเลย มีระบบ G sensor คอยตรวจจับแรงกระแทก ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยมันจะย้ายไฟล์ไปในโหมด Emergency ไฟล์ก็จะไม่โดนลบและก็หาง่ายขึ้นด้วย ตัวกล้องหมุนได้ 360 องศาหันมาถ่ายในห้องโดยสารได้ ถ้าเราอยากจะเก็บบรรยากาศในรถหรือจะตั้งกล้องไว้เผื่อโดนรีดไถเนี่ยก็ดีเหมือนกัน แอปที่ใช้ก็ชื่อนี้เลย รหัส Wi-Fi เริ่มต้นก็คือ1ถึง0ดูภาพสดตั้งค่ากล้องดาวน์โหลดไฟล์ก็ทำได้ในนี้ครับ รองรับ Memory Card ได้มากสุดถึง 256 จิกมีระบบบันทึกวนซ้ำไม่ต้องคอยมานั่งลบไฟล์เก่าๆ ส่วน Memory Card ที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นรุ่น High Endurance เพราะจะทนความร้อนทนรังสีได้มากกว่า เหมาะกับการใช้ใส่ในกล้องหน้ารถครับ เวลาติดตั้งเขาก็จะมีหัวเสียบกับที่จุดบุหรี่มาให้ สาย USB A to mini USB แล้วเราก็ซ่อนสายไฟไปตามขอบๆได้เลยครับ อันนี้เป็นการเดินแบบง่ายๆ ไม่ง้อช่าง ใครกำลังมองหากล้องหน้ารถชัดๆ คมๆ ราคาไม่แพงดูตัวนี้พิจารณาครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับผม Takreview บ๊ายบุย